ปลดปล่อยโพยภัยไปกับองค์พญา เสียงคือดังฟังแต่ไกลปลดปล่อยโพยภัยไกลกับองค์พญายม
งานแห่พญายม พญายม ยมแล้วหนึ่ง
วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูกันแห่พญายมซึ่งเป็นประเพณีของชาวบางพระ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
ตรงเขียวๆนั่นคือพญายมนะครับ แต่ว่าราคาอยู่ด้านหลัง ส่วนนี้คือรถขบวนแห่ของมหาลัยเรา มทรตะวันออก
ประเพณีแห่พญายมเป็นประเพณีของชาวบางพระนะครับ ที่จะจัดขึ้นทุกปีในช่วงวันไหลของบางพระนี่แหละนะครับ ซึ่งก็จะมีการแห่องค์พญายมไปตามถนนสุขุมวิทนะครับ แล้วก็ผ่านบ้านเรือนผ่านร้านต่างๆ ไปจนถึงชายทะเลบางพระ เพื่อลอยทุกข์ลอยโศกไปกับองค์พญายมออกทะเลบางพระไป
เต็มหน้าเลย
และที่เราเห็นอยู่นั่นนะครับ ก็คือองค์พญายมที่เขาได้อัญเชิญมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ไปที่ชุมชนคอเขาพัฒนาทำพิธีเบิกเนตรทอดพระป่าแล้วนะครับ แล้ววันนี้วันที่ สิบแปด ก็อัญเชิญองค์พญายมแห่ไป
มีน้ำมีน้ำช่วยสาดตลอดทางเลย ดีจะได้เย็น มีน้ำเสิร์ฟอีกต่างหากดีดี มันเป็นบรรยากาศที่แบบเป็นมิตรอะ
เริ่มเดินกันตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอย่างนี้ ร้อนไหมร้อนครับ ร้อนแดดร้อนมาก ร้อนหน้าไหม้เลย แต่ว่าตลอดทางก็จะมีชาวบ้านเนี่ยที่ออกมาสาดน้ำนะครับ มีน้ำเสิร์ฟทำให้เราคลายร้อนได้ตลอดทางเลยนะครับ
มีเป็นข้าวเลย เอาวะ น้ำดื่มหยิบไว้ก่อนนะ
แล้วจะกินยังไงเดี๋ยว
จริงจัง ไม่เป็นไร <laughs> เหมือนไปวิ่งมาราธอนเหมือนกันนะแบบ มีน้ำให้เป็นจุดๆ โอ้ย <laughs> น้ำเปล่าน้ำโค้กน้ำแดงแล้วรอบนี้น้ำลำไย สวัสดีจ้า ขายแป้งจ้า กองที่ทำงาน นึกว่ากลับไปแล้ว
กลับอะไรอยู่ข้างหลัง
ขบวนแห่ก็ไม่ได้มีแค่ขบวนแห่ขององค์พญายมเท่านั้นนะครับ แต่บริษัทห้างร้านใหญ่ๆ รวมไปถึงชุมชนต่างๆเนี่ย ก็จะจัดขบวนรถบุพชาติเนี่ยมาร่วมในขบวนแห่ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามาจากหลายที่ หลายหน่วยงานเลยนะครับ มหาลัยผมเองก็มีจัดริ้วขบวนมากับเขาด้วยเหมือนกัน
ไม่บาปหรอกโบราณเขาอุ้มลงน้ำเลยด้วยซ้ำ
คีย์หลักนอกจากการแห่พญายมก็คือการเป็น เทศกาลเล่นน้ำของชาวบางพระนี่แหละ ที่เราเรียกว่าวันไหล ก็คือไหลเรือมาจากสงกรานต์ของส่วนกลางนะครับ ก็จะไหลไปเรื่อยๆ จากกรุงเทพมาฉะเชิงเทรามาบางแสนบางพระ แล้วก็ไปพัทยาออกไปจนถึงตราดนู่นเลย
ขายดีปะล่ะ โอ้โห โอ้ย บางทีก็อยากพักบ้าง โอ้ยขอบคุณครับ ใส่แว่นไม่ได้ขอบคุณครับ
โดนโดนทั้งตลอดทางไม่ต้องล้างหรอก
อ่า โอ้ยโอ้ย เริ่มรู้สึกเหมือนโดนประทุษร้าย เออแบบนี้ เออ โอเคไม่เย็น <laughs> ขอไฟหน่อยดิไม่ให้เหรอให้ไหม <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พักเลย เข้าตลอด โอ้ยเปียกแฉะไปหมด น้องสาวอีดอก น้องสาวแต่ก็น่ารักอยู่พุ่งมาเลยอ่ะเมื่อกี้ เออ
แล้วหิวน้ำไหม
ไม่ น้ำอะไรก่อนว่าอ่ะ ตอนนี้กำลังจะ เดินไปดูเขาแห่พญายมจริงๆนะครับ เขาจะมีพิธีปลุกเสกก่อน แล้วค่อยแห่ลงน้ำ ก็ ตอนเดินแรกๆก็เขามาช่วยให้หายร้อนอะเดินไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า ยิ่งเย็นก็คือเริ่มเริ่มเล่นน้ำก็คืออารมณ์แบบลมสีลมสักบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็คือศาสตร์จริงจังกลายเป็นกลายเป็นเรื่องนี้ไปแล้ว มาแลกกัน โอ้ไม่มีที่ให้แปะแล้วอะ เหลือ ไม่ไม่น้องอะไม่มีที่แล้ว
สุดหล่อขา
มา มา มาป่าในข้ามมาค่ะปะขออนุญาตนะครับขออนุญาต
ไปฟังอีกลูกไปฟังอีก
มีเหรออ๋อ
อะไรคะ
ป่าค่ะ
ไปข้างหน้าเลยค่ะไปข้างหน้าเลยลูก
แล้ววันนี้ล่ะฮะ whatever ก็คือนั่นแหละ เดี๋ยวตรงแถวแถว ริมหาดเขาจะมีพิธีแบบคล้ายๆปลุกเสกพิธีไม่รู้ภาษาทางการจะเรียกว่าอะไร ก่อนที่จะ ลอย ทุกข์ลอยโศกออกไปนะครับ เห็นแต่เล่นน้ำเขาทำพิธีกันตรงไหนวะ เอาจริงๆทำงานอยู่บางพระเป็นสิบปีแล้วอะแต่แบบ ก็ก็ได้ยินทุกปีว่ามีงานแห่พญายม ก็คิดว่า งานวันไหลแต่ก็ไม่เคยสงสัยเลยเว้ยว่าตกลงอีงานแห่พญายมมันแห่ทำไมมัน มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้ไหนๆแบบคิดว่าจะทำคอนเทนต์ก็เลยแบบ เออหาข้อมูลหน่อยอะไรเงี้ยไอ้ข้อมูลที่ได้เนี่ยได้มาจากนี่เลยนะจากวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อะมีเว็บไซต์ของของรัฐบาลเลยนะที่แบบรวบรวมสิ่งนี้ไว้อะเขาบอกว่าแต่เดิมตรงเนี้ยมันก็เป็นแบบ เป็นการประมงพื้นบ้านหาดเลนป่าชายเลนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า พิธีเนี้ยสืบได้ย้อนกลับไปไกลที่สุดที่เริ่มมีอ่ะคือพศสองสี่สี่สองคือแบบสมัยรห้าปีที่สามสิบสองของรห้าอะไรประมาณเนี้ยอันนี้จำแม่นเพราะเพิ่งเปิดมาเพิ่งอ่านมาช่วงนั้นน่ะมันยังเป็นแบบเป็นบ้านป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นชุมชนตั้งแต่สมัยนั้นแล้วมียุงเยอะแล้วก็เกิดมาลาเรียระบาดแล้วในยุคนั้นน่ะการแพทย์การอะไรมันยังแบบไม่ได้ดีใช่ปะเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเขาบอกว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งอันนี้จริงไม่จริงไม่รู้เป็นเรื่องเล่าปากต่อปากจากผู้เฒ่าผู้แก่คนหนึ่งฝันฝันเห็นพิธีว่าให้ทำแบบนี้ก็คือเอาหุ่นฟางมาแล้วแล้วก็ปั้นขึ้นมาให้มันเป็นพญายมใช้สีแดงแทนการเป็นพญายมแล้วก็ลอยออกทะเลเหมือนกับลอยเคราะห์ลอยโศกลอยความไม่ดีออกไปอ่ะเออเป็นขวัญกำลังใจใน วิกฤตตอนนั้นพอเวลาผ่านไปมันก็พัฒนาการปั้นพญายมออกมาให้มากขึ้นมากขึ้นเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเลยทำไมรู้สึกว่าพอตลอดทั้งถนนมาชาวบ้านคือเหมือนร่วมแรงร่วมใจมีน้ำใจเอาน้ำเอาอะไรมาต้อนรับเป็นพิธีกรรมของพื้นที่นี้เท่านั้นที่เดียวเลยนะครับก็ดูเขา happy ที่จะเป็นหนึ่งครั้งต่อปีที่แบบลอยความไม่ดีออกไปอะไรประมาณเนี้ยคนน่ะชอบเอาคำว่าพญายมอ่ะไปผูกติดกับความไม่ดีอะไรเงี้ยความตายไงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคิดดีๆอ่ะยมบาลหรือว่าพญายมอ่ะก็คือเทพนะเพราะว่าคอยตัดสินพวกเราด้วยการกระทำด้วยกรรมของเราอ่ะตอนเรามีชีวิตอยู่เราทำดีทำชั่วแค่ไหนเราจะให้ใครไปนรกหรือใครไปสวรรค์เพราะนั้นก็คือเทพอ่ะเออจริงแล้วอ่ะพอมันเกี่ยวกับความตายคนก็กลัวเหมือนครูฝ่ายปกครองเนี้ย ปาร์ตี้โคมด้วย ข่าวดี เราหาเจอ เขาบอกว่าบวงสรวงอยู่ตรงนี้กำลังบวงสรวงอยู่เดี๋ยวก็จะแห่ลงน้ำตรงนี้อ๋อนี่ไงตั้งเต็นท์ประรำพิธีจริงจังเลย
ไว้ ของก็จะเสียหายด้วยนะครับ ให้ท่านออกไปด้านนอกก่อน มหาลาโภชโยนิจังพระวันตุเต เอกรัฐเกตวัฒา กำนันตำบลบางพระ เรียนประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะครับ
เขาบอกว่า บวงสรวงพราหมณ์ ตอนนี้จะบวงสรวงพิธีทางพุทธ แล้วค่อยลาแล้ว อยู่ดีๆเราก็ได้ใกล้เลยจ้ะ เต็มที่เลยจ้ะ เราเห็นความเก๋นะ บวงสรวงด้วยวิธีพราหมณ์ มีพิธี บวงสรวงด้วยวิธีพุทธ แล้วมีเชิดสิงเชิดมังกรด้วย เห็นแบบความผสมผสานของวัฒนธรรมว่า คือตรงเนี้ยมันมีศาลเจ้า มันมีศาลเจ้าอยู่ด้วย เราก็ไม่รู้เราคิดถูกไหมแต่ในความคิดเราคือแบบ เป็นพหุวัฒนธรรมอ่ะพหุวัฒนธรรม แต่เขา standby รอแล้วนะ แห่แล้วแห่แล้ว แต่เขาจะแห่ลงน้ำแล้ว เอามังกรนำลงน้ำไปแล้วนะจ๊ะ ก็องค์พญายมกำลังตามมา
หาดมันตื้น ตรงนี้มันเป็นทะเลตื้น เป็นอ่าว แหละเขาก็จะเชิญ องค์พญายมไปกลางทะเลแล้วค่อยไป drop ตรงที่ลึกๆนะครับ ก็ ใช้เรือประมงลากไป ฉันนึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึงเรื่อง Little Mermaid อะที่แอเรียลมันเห็นรูปปั้นเจ้าชายเอริกอะ แล้วแบบหลงรักใช่ป่ะ อันนี้คือแบบ เอาพญายมมา drop ลงไปทุกทุกปีทุกปีอะ แล้วตรงเนี้ยมันมี มันมีโลมาจริงๆเว้ย มันมี โลมาหัวบาดหลังเรียบอะ แล้วแปลว่าไป drop ลงทุกปีทุกปีอ่ะ ก็ต้องมีอ่ะ ต้องมีเหตุการณ์เหมือน Little Mermaid เกิดขึ้นแน่ๆอะ เอาเป็นว่า อ่า ถ้าถามว่านะ เราประทับใจอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่า ทุกภาคส่วนทุก ทุกองคาพยพของสังคมที่บางพระตรงเนี้ยขอใช้คำว่าสังคมบางพระนะ ทุกคน contribute อ่ะ มี contribution กับกิจกรรมนี้อ่ะ แล้วมันคือเอกลักษณ์ของที่นี่นะ แล้วมันมันเห็นว่า เออ ทุกคนมี common ground ด้วยกันอ่ะ ไอ้ common ground ตรงนี้แหละ ที่มันจะทำให้ สังคมอ่ะ มีจิตสาธารณะร่วมกันได้อ่ะ มีมีความรู้สึกเป็น unity เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวกันอ่ะ เราว่ามันน่าประทับใจมากๆเลยเว้ย แล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยสงครามมันก็จะเป็นเรื่องแบบ เรื่องชาตินิยมเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไง ต่อมาก็มีการสร้างราชาชาตินิยมอ่ะ สังคมอื่นเราไม่แน่ใจหรอกว่าจะมีไม่มีแต่สำหรับสังคมตรงนี้มัน มีไง ดูจากจำนวนคนเข้าร่วมแล้ว ก็รู้สึกว่าพิธีกรรมก็มีไปก็มีได้ รอบนอกก็มีวันไหลมีกิจกรรมที่เด็กๆสนุกแล้วก็มาร่วมได้ เพราะนั้น เออมัน win-win ทุกฝ่ายไงมันไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องมาทำกิจกรรมน่าเบื่อ พิธีพุทธพิธีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันมันสามารถเนี่ยมันสามารถดึงคนให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันสำคัญนี้ได้เหมือนกันนะ มันเป็นโมเดลที่น่าสนใจมาก วันนี้ผมไปก่อนแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สารภาพว่า ค่อนข้างจะ หมดไอเดีย <laughs> มีอะไรใหม่ๆเอามาฝากครับแล้วเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม ทุกคนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนและสวัสดีครับ ผมไปเล่นน้ำต่อ และจะไม่อาบแล้ว บ๊ายบาย